Birthday ของ Shopee ก่อนนะครับผมก็ขอให้ Shopee นะครับมีความสุขแล้วก็ความเจริญนะครับแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับผมแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
แล้วก็
สนุกไหมครับกับกิจกรรมที่มาร่วมด้วย
สนุกมากครับก็มีร้องเพลงด้วยฮะแล้วก็มีแคมเปญที่ของ Shopee นะครับคือบอกเลยว่าเขาแจกของจัดหนักมากใช่
ตัวเอิร์ธมาบ่อยเหมือนกันกับ Shopee มาร่วมสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับพี่ใช่ครับ
อืม เป็นไงบ้างครับความแตกต่างมันได้เจอแบบแขกรับเชิญใหม่ๆด้วย
โอ้ตื่นเต้นนะเพราะว่าเป็นบุคคลที่เป็นดาราที่แบบว่าผมได้ดูผลงานของเขามาก่อนอะไรเงี้ยอย่างวันนี้พี่ธันวาพี่กรีนเองผมก็เคยดูมาก่อนอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นที่ได้เจอเขาเหมือนกันก็บอกเขาว่าแอบกระซิบเขาไปว่าผมดูรายการที่พี่เขาไปแข่งด้วยนะอะไร MasterChef อะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนพี่กรีนก็ผมก็ดูละครของเขาด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม เอิร์ธแบบเป็นหนุ่มนักช็อปเหมือนกันไหมครับแบบซื้อของซื้อ
ช่วงนี้ช็อปเก่งมากพี่ช็อปใน Shopee คือ
ให้ตัวเองหรือให้ลูกให้ลูกแมว
ให้ลูก
อ๋อ
ทรายแมวแล้วก็พวกของเล่นแมวอะไรเงี้ยใช่ครับ
วันนี้ไม่มีมิกมาเหงาไหมจ๊ะ
เออ
<laughs>
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อน
เออเพื่อนก็เหงานะอยากให้น้องมาด้วยใช่ครับต้องรอดูว่าทาง
นี่
Shopee เขาจะว่าไงบ้างเออ
เอาฝากเลยค่ะ12 12
ก็ฝากด้วยนะครับ12 12นะครับ Shopee เขาจัดหนักจริงๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะ12 เดือน 12นะครับเรามีเกมโชว์นะฮะ Shopee เขาแจกรางวัลแล้วก็แจกของหนักมากแล้วก็ลดราคาเยอะมากนะครับแจกรางวัลถึง12 ล้านเลยนะฮะบอกเลยว่าต้องดูแล้วก็ต้องเล่นกันแล้วนะครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณจ้ามิก
ครับ
เอิร์ธอยาก